บีกริม Doing Business with Compassion บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร 1771 Bax Ground Services
When I see the children, and when I see, especially over the last couple of weeks, and people are stealing the food, they're stealing the money, they're stealing the money for the food, they're stealing weapons, they're stealing everything. It's a mess. That whole place is a mess.
ชาวกาซาวิกฤตหนัก เจอภาวะอดอยากขั้นรุนแรง หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนทุกแห่งประสานเสียงประณามอิสราเอลที่จำกัดการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ และเรียกร้องให้นานาชาติร่วมแก้ปัญหา
Systematic destruction of the healthcare system, denial of access to food, blocking of medical evacuations, and using humanitarian aid to advance military targets all indicate a clear pattern of conduct, a pattern that reveals intent.
สถานการณ์ที่นั่นเลวร้ายถึงขั้นไหน และมีแนวโน้มจะดีขึ้นได้หรือไม่ วันนี้ติดตามใน WorldStories จอยชื่นจิตค่ะ ในขณะที่ทั่วโลกมีความขัดแย้งเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายจุด เราอาจจะไม่มีเวลาไปโฟกัสรายละเอียดที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ค่ะ พอหันกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นรุนแรงเกินเยียวยา อย่างเช่นปัญหามนุษยธรรมในฉนวนกาซา นี่คือดินแดนที่ถูกอิสราเอลปิดล้อม อาหาร ยา ของจำเป็นต่างๆ ถูกจัดส่งเข้าไปในปริมาณที่ต่ำกว่าความต้องการ ในขณะที่การแจกจ่ายไม่ทั่วถึง และหนำซ้ำยังมีชาวปาเลสไตน์ที่มารอรับของประทังชีวิตถูกสังหารมากกว่า 1,000 คน อ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานบรรเทาทุกข์ของสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรือว่าอันรวาจนนำมาสู่การกดดันให้รัฐบาลอิสราเอลต้องไฟเขียว ยอมให้มีการส่งความช่วยเหลือทางอากาศในพื้นที่อีกครั้ง
כדי להשלים את היעד הזה, גם של חיסול החמאס וגם של שחרור חטופינו, אנחנו מתקדמים בלחימה ומנהלים משא ומתן. בכל נתיב שנבחר, בכל נתיב, נצטרך להמשיך לאפשר כניסה של אספקה הומניטרית מינימלית. עשינו את זה עד עכשיו.
ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาองค์กรสิทธิมนุษยชนมากกว่า 115 แห่ง ออกรายงานที่น่าตกใจนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ทุพโภชนาการ หรือภาวะที่ร่างกายได้อาหารไม่เพียงพอ ทั้งในแง่ของปริมาณและสารอาหารเป็นเวลานาน ว่านี่คือวิกฤตใหญ่ในฉนวนกาซา พร้อมกล่าวหาว่ารัฐบาลอิสราเอลคือต้นเหตุเนื่องจากมีการจำกัดความช่วยเหลือเข้าไปในฉนวนกาซา นับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งเกิดความโกลาหลและความสูญเสีย อันราเปิดเผยนะคะว่า 1 ใน 10 ของเด็กในกาซากำลังขาดสารอาหาร โดยจำนวนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีที่ขาดสารอาหาร เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวภายในเวลาไม่ถึง 4 เดือน พร้อมกับยกตัวอย่างกรณีของหนูน้อยซาลาม เป็นทารกวัยเพียงแค่ 7 เดือนนะคะ ที่เสียชีวิตจากการขาดสารอาหาร ซึ่งภาพเผยออกมาให้เห็นร่างกายที่ผอมซูบค่ะ และเจ้าหน้าที่ UN ยังโพสต์ใน X ด้วยนะคะว่าก่อนที่จะเกิดสงครามในฉนวนกาซาแทบจะไม่เจอภาวะขาดสารอาหารที่นั่นค่ะ ขณะที่โฆษกองค์การยูนิเซฟให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของจีน CGTN ค่ะว่ามีเด็กเข้ารับการรักษาภาวะทุพโภชนาการมากกว่า 350 คนต่อวันในเดือนกรกฎาคม และมีเด็กที่เสียชีวิตจากสาเหตุนี้ 80 คนนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น
We've said before that the Gaza Strip has become a graveyard for children. We've said that Gaza is the most dangerous place for children. Unfortunately, that reality is even worse now. In only 1 month, we received 6,500 children that were admitted to malnutrition treatment. That's in June. Unfortunately, those numbers has risen in the first 2 weeks of July to reach 5,000.
สอดคล้องกับกาชาดสากลนะคะ ที่เผยว่าทุกๆวันผู้คนในกาซาจะต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด มีผู้คนประมาณ 470,000 คน หรือคิดเป็น 22% ที่เผชิญกับภาวะอดอยาก ด้านคุณหมอโมฮัมเหม็ดอัลดีฟจากสมาคมสภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์ที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอัลคุสบอกว่าเขาได้รักษาเด็กจำนวนมากนะคะ ที่เป็นภาวะทุพโภชนาการ และมีเด็กหลายคนค่ะ ที่เสียชีวิตในขณะที่พวกเขานอนหลับไป ส่วนระบบสาธารณสุขตอนนี้ตึงตัวอย่างหนักนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ต้องให้การรักษาผู้ป่วยประมาณ 40 เคสต่อวัน จากเดิมที่อยู่ประมาณ 8-10 เคส และตอนนี้เตียงก็ไม่เพียงพอด้วยค่ะ ถึงแม้จะมีตัวเลขออกมาชัดเจนขนาดนี้นะคะ แต่ว่ารัฐบาลอิสราเอลยังคงยืนยันว่าไม่มีภาวะอดอยากในฉนวนกาซารายงานที่เผยแพร่ออกมาเป็นข้อมูลเท็จจากกลุ่มฮามาสค่ะ อย่างไรก็ตามสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลอิสราเอลไฟเขียวยอมให้ส่งความช่วยเหลือทางอากาศเข้าไปได้แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้จำกัดอยู่เฉพาะรถบรรทุกเท่านั้น ส่วนกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF นะคะ ก็ประกาศหยุดยิงทางยุทธวิธีเป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อวัน ในบริเวณแจกจ่ายความช่วยเหลือหรือว่า Humanitarian Corridor ซึ่งความจริงจุดเหล่านี้ต้องเป็นพื้นที่ปลอดการสู้รบอยู่แล้ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่และปลอดภัยค่ะ
Well, we've enabled the amount required by international law to come in. There are hundreds and hundreds of trucks loaded with tons. So far, we've supplied 1.9 million tons of food since the beginning of the war. Almost 2 million tons. And now we have hundreds of trucks that are waiting on the Gazan side of the Kerem Shalom crossing.
ภาพที่เกิดขึ้นนะคะก็คือประเทศในตะวันออกกลางอย่างจอร์แดนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เร่งส่งความช่วยเหลือทางอากาศเข้าไปทันทีค่ะ ส่วนขบวนรถลำเลียงความช่วยเหลือก็เข้าไปในฉนวนกาซามากขึ้น แต่ว่าทาง BBC อังกฤษนะคะรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวในพื้นที่ค่ะบอกว่ามีคนถูกยิง 9 คนในจุดที่ชาวปาเลสไตน์มารอความช่วยเหลือจากขบวนรถของ UN โดย BBC เขาไปทำการตรวจสอบนะคะแล้วพบว่าจุดที่มีการโจมตีอยู่ทางตะวันตกของเมืองกาซาซิตี้ซึ่งทางการอิสราเอลมีการประกาศก่อนหน้านั้นแล้ว 1 ชั่วโมงว่าจะไม่มีปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เท่ากับว่าถึงแม้จะมีการเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซาได้มากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าชาวปาเลสไตน์จะปลอดภัยนะคะส่วนอนาคตของพวกเขาก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่าการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงหยุดชะงักค่ะ โดยสหรัฐอเมริกาพันธมิตรคนสำคัญของอิสราเอลที่เข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยกล่าวหาว่าฮามาสไม่จริงใจในการเจรจา
It's going to happen? I don't know. I can tell you that Hamas,
นั่นทำให้วงประชุมที่เกิดขึ้นในกา ตาร์ล่มเมื่อสัปดาห์ที่
as I said, what happened
ผ่านมา
at the end. We've got.
โดยเนทันยาฮูประกาศว่าจะสู้ต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายค่ะในขณะที่คาลิลอาฮายาหัวหน้ากลุ่มฮามาสบอกว่าการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลไม่มีความหมายนะคะตราบใดที่ปาเลสไตน์ยังถูกปิดล้อมและยังมีความอดอยาก
لا معنى لاستمرار المفاوضات تحت الحصار والإبادة والتجويع لأطفالنا ونسائنا وأهلنا في قطاع غزة.
وإن إدخال الغذاء والدواء فورا وبطريقة كريمة لشعبنا
Children to continue their education.
هو التعبير الجدي والحقيقي عن جدوى استمرار المفاوضات.
ส่วนความหวังที่จะเห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเข้ามากดดันให้อิสราเอลยุติสงคราม คงจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งจะให้สัมภาษณ์วันก่อนเองว่า ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่การเจรจาหยุดยิงล่ม แม้ว่าทรัมป์จะเจอแรงกดดันจากสสเดโมแครตจำนวนมากนะคะ ที่อยากจะให้ผู้นำประเทศเข้าไปแทรกแซงเพื่อให้ยุติสงคราม ในขณะที่ปัญหาด้านมนุษยธรรมกำลังมาถึงจุดวิกฤตหนัก ระหว่างนี้เราคงได้แต่หวังนะคะว่าอาหารและความช่วยเหลือต่างๆ จะเข้าถึงผู้คนในฉนวนกาซาได้ทั่วถึง และภาวะความอดอยากจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ค่ะ และถ้าชอบเรื่องราวของพวกเราใน WorldStories อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ทุกช่องทาง PPTV ออนไลน์ค่ะ